ต่อมาเมื่อวิญญาณจากพระเจ้ามาเหนือซาอูลเมื่อไร ดาวิดก็หยิบพิณใช้มือดีดถวาย ซาอูลก็ทรงรู้สึกบรรเทาลงและทรงดีขึ้น และวิญญาณชั่วก็ละจากพระองค์ไป พี่น้องกษัตริย์ซาอูลถูกวิญญาณชั่วรบกวน เพราะว่าท่านได้เปิดช่องด้วยความรู้สึกที่มีความอิจฉาดาวิดนะคะมีความโกรธดาวิดมีการเปรียบเทียบ บางครั้งอารมณ์ของเราเปิดช่องให้กับวิญญาณชั่วได้เข้ามารบกวนเรา อย่างเช่นคนที่มีความโกรธแค้น มีใจที่อิจฉา มีความขมขื่นนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นช่องทางให้มารซาตานเข้ามาทรมานเราเองนะคะ ถามว่าคนที่มีใจอิจฉาเนี่ยจะมีความสุขได้ไหม ใจของเขาถูกทรมานด้วยความอิจฉา ด้วยการที่แบบพอเห็นคนที่เราอิจฉาเนี่ยโหเห็นเขาได้ดีเนี่ยโอ้โหมันทรมานดิ้นพล่านเลยนะคะนี่แหละคือการถูกวิญญาณชั่วรบกวนนะคะหรือคนที่มีบาดแผลคนที่มีใจขมขื่นแล้วโกรธนะคะพอเห็นหน้าคนที่เราโกรธเนี่ยโอ้โหใจมันก็พุ่งเป็นไฟนะนั่นก็คือการที่เราเปิดโอกาสให้วิญญาณชั่วเข้ามาทรมานเราเองนะคะเรานี่แหละเป็นคนที่รับผลไม่ใช่คนฝ่ายตรงข้ามเลยนะคะ ไม่ใช่คนที่เราเกลียดหรือคนที่อิจฉาที่เขาจะเดือดร้อน แต่ใจของเราต่างหากที่เดือดร้อนนะถ้าเรามีความรู้สึกด้านลบแบบนี้ เรากำลังเปิดช่องให้วิญญาณชั่วเข้ามาทรมานหัวใจ แล้วก็ทรมานความรู้สึกของเราเองนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดาวิดทำเพื่อช่วยซาอูลก็คือท่านดีดพิณถวายนะคะ ดาวิด แต่งเพลงสรรเสริญพระเจ้ามากมายนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยเราให้เราหลุดพ้นจากการถูกวิญญาณชั่วทรมานได้นะคะ ก็คือการที่เราเริ่มนมัสการพระเจ้า เราร้องเพลงของพระเจ้า เราเปิดเพลงในที่ทำงานของเรานะคะ ในเรื่องของบรรยากาศฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่าคนหนึ่งอกหักนะเขาอกหักแล้วมันรู้สึกเศร้ามันรู้สึกหดหู่มาก แล้วเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของความหดหู่ด้วยการเปิดเพลงแห่งความเศร้าไปดูศาลาคนเศร้า พี่น้องคิดว่าเขาจะหลุดมาจากความเศร้าได้ยังไง มันมีแต่ตกต่ำลงนะเพราะว่าเขารู้สึกยังไงเขาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของแบบนั้น ซึ่งมันส่งเสริมให้เขารู้สึกแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศรอบตัวเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะ ให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงบรรยากาศรอบตัวเรา ซึ่งเป็นบรรยากาศของฝ่ายวิญญาณนะคะในมิติของฝ่ายวิญญาณ ให้เต็มไปด้วยการสรรเสริญพระเจ้า เพื่อเราจะเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า เป็นบรรยากาศของการทรงสถิต เป็นบรรยากาศของมิติสวรรค์นะคะที่ อยู่ในชีวิตของเรา นะเพราะฉะนั้นในมิติสวรรค์ในบรรยากาศของฝ่ายวิญญาณที่นมัสการพระเจ้า มันจะช่วยชูยกชูหัวใจของเรา ช่วยหนุนใจของเรา ช่วยผ่อนคลายจิตวิญญาณของเรานะให้กลับมาสู่สันติสุข ให้เข้ามาสู่ความสุขความยินดีนะแต่ว่า เราก็ต้องตัดสิ่งที่รบกวนหัวใจเราออกไปด้วยนะในการกระทำด้วยคือพยายามที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นอย่ามีหัวใจที่อิจฉาอย่ามีหัวใจที่ขมขื่นอย่ามีบาดแผลแห่งความโกรธนะอย่าให้มีสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเรา เราสามารถที่จะอธิษฐานได้ในการปลดปล่อยแล้วการที่จะอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะคะ คนที่ถ้ามีความรู้สึก อกหักเสียใจแต่ดันไปอยู่ในบรรยากาศที่หดหู่มันก็จะจบท้ายด้วยการแบบ หลายครั้งคนฆ่าตัวตายนะคะเปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วก็ กรีดข้อมือไปเลยนะคะเสียชีวิตไปเปิดเพลงเศร้าอยู่ในบรรยากาศของความตายจริงๆในความหดหู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ตัวเองอยู่ในบรรยากาศของความหดหู่ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามเราตื่นขึ้นมาเราเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าเราอยู่ที่ทำงานเราก็ฟังเพลงนมัสการพระเจ้านะคะเติมจิตวิญญาณของเราด้วยการสรรเสริญพระเจ้ามันจะปิดช่องไม่ให้วิญญาณชั่วนั้นเข้ามานะคะเพราะว่าหัวใจความคิดของเราทุกอย่างจิตวิญญาณของเรามันเป็นการทรงสถิตของพระเจ้าจากเพลงนมัสการพระเจ้านะที่จะช่วยปลดปล่อยเราให้พ้นจาก วิญญาณเหล่านั้นที่รบกวนเรานะแล้วมันจะช่วยทำให้หัวใจของเรานั้นมีสันติสุขมีความยินดีนะคะ ไม่ว่าเพลง อะไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าเพลงของคนทางโลกอ่ะ หลายครั้งเราเห็นนะว่า คนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรืออะไรก็ตามนะคะสิ่งที่ช่วยเขาบำบัดได้ก็คือดนตรีนะคะถ้าเราดูในการประกวดร้องเพลงเนี่ยเราจะเห็นแบบเยอะมากนะที่แบบว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเนี่ยร้องเพลงหลายครั้งเราจะได้ยินว่า เขาต้องสูญเสียบางคนไปเขาเจอวิกฤตอะไรทุกอย่างแต่เพลงทำให้เขาเนี่ยได้รับการปลดปล่อยทำให้เขาได้รับการรักษาบาดแผลเพลงช่วยสมานแผลของเขานะคะพี่น้องถ้างั้นถ้าคนในโลกยังได้บทเพลงในการที่จะสมานแผลและช่วยเขาฉุดเขาออกมาจากความเศร้าความทุกข์ใจได้เพราะฉะนั้นเพลงของพระเจ้าการนมัสการการสรรเสริญพระเจ้ายิ่งมีฤทธิ์เดชมากกว่านั้นเท่าไหร่นะคะ เพลงนมัสการพระเจ้าสามารถที่จะขับไล่วิญญาณชั่วออกจากบ้านของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นให้เราเริ่มมองบรรยากาศในบ้านของเราว่าเราอยู่บรรยากาศแบบไหนในที่ทำงานของเราในบ้านของเรานะคะแต่ขอให้เพลงสรรเสริญอยู่ในหัวใจของเราตลอดอยู่ในหูของเราอยู่ในสถานที่บ้านของเราอยู่ตลอดนะแล้วเราจะได้รับการรักษาไว้ในการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วในสันติสุขและความชื่นชมยินดีของพระเจ้านะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ